ใครกำลังอยากมีผู้ช่วยที่สามารถช่วยเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงบ้างไหมคะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำค่ะ ผู้ช่วยอันดับหนึ่งผู้ช่วยชั้นดีสำหรับใครๆหลาย ๆ คนณปัจจุบันนี้เลยค่ะ ก็คือ ChatGPT นั่นเองค่ะ ChatGPT นะคะสามารถอยู่กับเราได้ทุกวันทั้งวัน คุณอยากจะรู้อะไรอยากจะถามอะไร แค่เปิดคอมหรือเปิดมือถือขึ้นมานะคะ ก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาอย่างที่คุณต้องการเลยค่ะ แล้ว ChatGPT คืออะไรนะ ChatGPT นะคะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือเขาเนี่ยเป็นระบบตัวหนึ่งเป็น AI AI หรือก็คือ artificial intelligence นะคะ ภาษาไทยก็คือปัญญาประดิษฐ์ เป็นการดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะมาแล้วก็นำมาไว้ในคลังข้อมูลหรือในสมองของตัว AI และก็ประมวลผลค่ะจากข้อมูลที่เขามีเนี่ยประมวลผลว่าสิ่งที่เราถามเขาไป เขาควรจะตอบอะไรบ้างออกมานะคะ อย่างสมมติเราถามเขาไปว่า วันนี้ฉันจะไปเที่ยวที่นี่ที่นี่นี่ช่วยจัดทริปให้ฉันหน่อย ทาง AI ก็สามารถเป็นผู้ช่วยให้เราสามารถจัดทริปได้เลย เขาก็จะ list มาโอ้คุณกำลังไปเที่ยวที่นี้นะยินดีด้วยนะ แล้วเขาก็จะแนะนำมาว่าควรจะไป 1 2 3 4 หรือควรจะเตรียมอะไร ยิ่งเราถามละเอียดเท่าไหร่นะคะ ตัว ChatGPT เนี่ยก็จะเหมือนผู้ช่วยที่มีประสบการณ์การช่วยงานเรามากยิ่งขึ้นเท่านั้นค่ะ พอสนใจในการใช้ ChatGPT แล้วใช่ไหมคะ แล้วในซีรีส์นี้นะคะ ChatGPT ง่ายๆ ใครๆ ก็สามารถใช้และมีเลขาส่วนตัวได้ตลอดเวลา เราจะทำแบ่งเป็นซีรีส์นะ อันแรกแนะนำรวมถึงการลงทะเบียนก็คือคลิปนี้นะคะ คลิปต่อไปค่ะจะเป็นการเปรียบเทียบค่ะว่า ChatGPT แบบฟรีกับแบบโปรต่างกันยังไง และคลิปสุดท้ายเราจะมาเจาะลึกการใช้ ChatGPT นะคะ ให้สามารถใช้งานได้อย่างที่เราต้องการ รวมถึงนะคะเทคนิคเคล็ดลับต่างๆ ที่ทำให้ ChatGPT ฉลาดขึ้น สามารถตอบความต้องการของคุณได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มด้วยการลงทะเบียนและการใช้งาน ChatGPT กันค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราก็มาที่เว็บไซต์นะคะ หรือใช้มือถือก็ได้ chat.openai.com นะคะสำหรับใครที่ใช้มือถือนะคะ เขาก็มีแอปพลิเคชันค่ะ เป็น ChatGPT เช่นกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าตัวมือถือใช้ยังไง อันนี้จะใช้ Android หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ Android ส่วนเว็บไซต์นะคะก็จะขึ้นเป็นหน้าตาประมาณนี้ หน้าตาอาจจะปรับเปลี่ยนแล้วแต่ช่วงเวลาของเขานะคะเขามีการปรับตลอด แต่ภาพรวมก็คือประมาณนี้เองค่ะ โดยให้เราดูนะคะด้านบนซ้ายนะคะเป็น chat.openai.com นะคะ ส่วน slash ข้างหลังไม่ต้องดูค่ะ เพราะว่าบางทีมันเป็นการ redirect หรือว่าเป็นส่งไปที่หน้าอื่นนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเรายังไม่เคยลงทะเบียนเลยเราก็มากดที่ sign up ก่อนนะคะ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการ sign up โดยปกติแล้วนะคะ ChatGPT สามารถ sign up ได้ด้วยการใช้อีเมล ใช้ Gmail นะคะ แล้วก็ใช้พวก Microsoft Account หรือว่าเป็น Apple Account ก็สามารถทำได้ ถ้าตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นอีเมล อีเมลอะไรก็ได้เลยนะคะ แต่พอดีเครื่องนี้จะเชื่อมกับทาง Google ไว้ แล้วก็กดคลิกซ้ายครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะ มันก็จะขึ้น pop up ขึ้นมา แล้วก็จะเป็น list ของเมล Google ที่เรามีเชื่อมกับเครื่องนี้ แล้วก็เลือกเมลที่เราจะใช้ค่ะสมมติจะเลือกเมลนี้ใช่ไหมคะ พอคลิกเข้าไป มันก็คือเป็นการลงทะเบียนทันทีเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้จะขอย้อนกลับไปนะคะสำหรับใครที่เป็นอีเมลอีเมลอื่นๆ ก็จะสามารถใช้ลงทะเบียนกับทาง ChatGPT ได้นะคะ ก็พิมพ์เมลเข้าไปนะคะ continue เขาก็ถามว่า create your account เขาก็จะเอาตัวอีเมลเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปนะคะ อยู่ข้างบน ถ้าเรากดผิดนะคะ มีกดปุ่ม edit ตรงนี้ได้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งตรงปุ่ม edit นะคะ ตรงคำว่า edit เลย ข้างล่างใส่เป็น password เข้าไปค่ะว่าสำหรับ account ที่เรากำลังสร้างจะใช้ password อะไรนะคะ ก็พิมพ์ไปสมมตินะ สมมติ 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 พอพิมพ์ไปใช่ไหมเขาก็จะบอกว่า password อย่างน้อยต้องมี 12 character หมายความว่า password ของคุณน่ะต้องยาว 12 ตัวตัวใด ๆ ที่คุณพิมพ์เข้าไปนะ แล้วถ้าสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าฉันพิมพ์ password อะไรลงไปโดยเฉพาะการใช้มือถือค่ะบางทีปุ่มมันเล็กเนาะแล้วมือเราก็อาจจะพลาดไปโดนตรงนู้นตรงนี้ ก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะคะ ที่เป็นรูปตาค่ะ กดแล้วมันก็จะโชว์ password นะคะ อันนี้ลองโชว์ดูเพราะว่าเซียนั่งพิมพ์เลขไปรัวๆเลยอ่ะพิมพ์เลขไปเรื่อยๆ สมมุติครบแล้วนะคะเขาบอกว่าถ้ามันติ๊กถูกตรงนี้แสดงว่าเรามี 12 character ครบอย่างที่เขาต้องการแล้ว เราก็ continue ตรงนี้ต่อไปได้เลยค่ะ แล้วคราวนี้พอกดปุ่มเมื่อกี้ไปเขาก็ถาม verify your email นะคะ เขา send อีเมลไปที่ตัวอีเมลของเซียที่มีอยู่นะคะ เราก็มาเช็คอีเมลกันนะคะ สิ่งที่เขาส่งมาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็คือ openai verify your email address ด้วยการกดปุ่มเขียวๆ ตรงนี้ลงไปนะคะ พอกดปุ๊บเขาก็จะเด้งกลับไปหน้าตัว openai แล้วก็บอกประมาณ thank you แล้วก็คุณลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสามารถใช้งาน openai ได้นะคะอันนี้จะย้อนกลับมาก่อน สมมติเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่ login ค่ะ กด login นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ login ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า welcome back คราวนี้ก็ต้องจำและเมื่อกี้เราลงทะเบียนแบบไหนไปนะคะ ถ้าลงทะเบียนผ่านอีเมลเนี่ยเราก็กรอกอีเมลแล้วก็ continue พอ continue ปุ๊บเขาก็จะให้ถาม password แต่ถ้าสมมติของเซียเนี่ย continue with Google ก็คือเราเคยใช้ตัว Google เนี่ยในการ sign in คลิกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกอีเมลนะคะ ตรงนี้อาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้น อันนี้ไม่มั่นใจ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่อาจของทาง Canva เนี่ยมันไม่ขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะขึ้นหรือเปล่านะคะ จะเป็นหน้าตา list mail ของเราแล้วกันที่เป็นของ Gmail แล้วก็เลือกไปอันหนึ่งที่เราอยากจะใช้นะคะ ถือว่าเป็นอีเมลที่เรามีการลงทะเบียนไว้ใน ChatGPT เมื่อสักครู่นะคะ พอเข้าแล้วนะคะ อย่างเซียเนี่ยเซียก็จะมีข้อมูลคือทำมาเล่นกับมันมาประมาณหนึ่งละ มันก็จะมีของเก่าว่าคุณเคยถามหรือว่าคุณเคยคุยอะไรกับทางแชทบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้ในการลงทะเบียนในการเข้าใช้งาน ChatGPT นะคะ คลิปต่อไปนะคะจะมาอธิบายว่า ChatGPT ฟรีกับเสียเงินเนี่ยต่างกันยังไง แล้วก็ ภาพรวมในการใช้งาน ChatGPT เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็คลิปสุดท้ายของซีรีส์นี้นะคะก็จะสอนวิธีการใช้ ChatGPT แบบ step by step ทำยังไงให้เขาเก่ง ทำยังไงให้เขาสามารถตอบความต้องการของเราได้เป๊ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไหนก็ตาม ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครยังสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ก็รบกวนติดตามเซียนะคะในช่องครูเซียเล่าเทคใน YouTube นี้นะคะ หรือถ้าใครเล่น Facebook อย่าลืมติดตามเซียในช่อง Facebook ครูเซียเล่าเทคด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ